ร่วมญาติชูมณีนะครับ ก็จัดที่บ้านของนายมนะครับที่อำเภอคลองหอยโข่งนะครับซึ่งนายมคนนี้นะครับเป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีสำคัญของอำเภอคลองหอยโข่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ปกไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงจากนี้อาจจะรับทุ่งแล้วก็จะเป็นเจ้าภาพสงขลาในครั้งต่อไปนะครับ อยากให้พี่น้องทุกคนรวมกันมากๆนะครับ เพื่อความรักความสามัคคีของชูมณีทุกๆคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องชูมณีจากสงขลานะครับ พี่น้องครับปีหน้าใครไปสงขลามั่งยกมือที่ บันทึกภาพไว้ไม่แล้วนะครับ ใครยกมือไม่ไปนี่มีปัญหานะครับ นะ ย้ำอีกครั้งใครไปสงขลายกมือที่ พี่ถ่ายหมดเลยครับ ไปพี่นะครับนี่ พบกันนะครับลูกด้วยนี้จะให้ขึ้นทุกจังหวัดดีกว่ามอบทุนก่อนครับ มอบทุนก่อนนะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับปีหน้าเราเจอกันสงขลานะครับ ส่วนรูปแบบงานนั้นนะครับมาเดี๋ยวผมก็ได้ฟังจากพี่มานพคราวๆและผมบอกว่าสนุกนะครับน่าติดตาม ถ้าพี่น้องไม่ไปปีหน้านะครับผมบอกว่าพี่น้องอาจจะพลาดนัดเนียนเพียงซาเลยนะครับนะก็อยากให้พี่น้องไปกันได้มานะครับเดี๋ยวต่อไปก็อยากที่จะมอบทุนอายุ15 ปีลงมานะครับ อาจารย์ทุ่มเกียรติบอกว่าหมอทราบลงมานะครับมีเราด้วยกัน7 ออก17 คนนะครับ เอาคนที่อยู่นะครับนะ เพราะคนที่ไม่อยู่ไม่ต้องไปลำบากโอนให้บัญชีแม่มันลาไม่ต้องนะครับเอาคนที่อยู่นะครับนะเอา เรียนเชิญประธาน ชูมณีครับคุณอาคมครับให้เกียรติมอบทุนการศึกษาให้กับล้านๆนะครับและถึงกับสีตั้งไปเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ <laughs> มีสอบอยู่กัน วันนี้ไหมครับเผื่อไม่เป็นการเสียป่าเนย นะครับรูปแบบเนยเดี๋ยวผมว่านุกปีหน้านี้ใครไม่ไปไม่รู้ผมไปนะครับผมไปแน่นอน 100% นะครับ นครมาแล้วสุราษฎร์พัทลุงนะครับกระบี่นครสงขลาครับ พัทลุงมาแล้วเอาตรังครับตรัง สังครับพี่น้องชาวสัง ตรังแล้วนะครับ กระบี่แล้ว นครครับผม ท่านประธานนามสกุลจากจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ มาเรียนเชิญครับมา1 2 3 4ยังตรังครับนครนะครับเชิญนะครับ เชิญมอบทุนที่ครับ มาครับประธานที่ว่าตัวเทนก็ได้ครับลุงต๊อกส่งตัวเทนท่านลุงต๊อก เก็ตค่าการชูมานี พี่รวิทย์ชูมานีธนกิจชูซี่ครับเชิญครับ เลยนะครับนะ ผมก็ยัดแยกยาวๆเลยนะครับสันติสุขชูมานี นาลินนิพาชูมานี นันนนนท์ชูมณี นัชยาภาวีระวงศ์ ผู้ประกรณ์ชูมณี มีไหมลูกขึ้นมาเลยครับมาต่อแถวเลยนะครับ ผู้ประกรณ์ชูมณี กมลชนกคงเอียดเวลุวันชูมณียืนให้เขาก็คนลูกโอเคครับครบแล้วมอบได้เลยครับ มอบได้เลยครับ ต่อไปมาเข้าแถวเลยนะครับ เดี๋ยวนาจะเรียกทีเดียวนะลูกนะเอาเส้นแล้วลงเลยลงเลยคนละซองนะครับคนละซองไปนะครับไส้ปานชูมณีเจนจีรมณี อัคคาริมา สุริยามาศนภัสชูมณีพีรดาเดชสุขจิราพรคาหะวงศ์จารุพงศ์คาหะวงศ์อดิเทพทองสุข ทีละคนนะลูกทีละคนเอาลูกใครนี่มายืนนี่เอามายืนกับพอ
เออนั่นแหละขึ้นไป
มาเดียวถึงตาเทพชูมานีอุไรวันชูมานีกันตยศชูมานีชนิการชูมานีปวีธิดาชูมานีทวันรัตน์ชูมานีธนัทพรชูมานีท่านินชูมานีครับมาเลยลูก ชูมานีวัชรากรชูมานีวุฒิชัยชูมานี นัทนิชาชูมานีนัทพัฒน์ชูมานีปุณณิสาชูมานี ทิตาภาชูมานี นัทนิชาชูมานีอัครเดชอุ่นจันทร์อภิชยาจรัสกุล ยาดาอุ่นจันทร์ณคุณอุ่นจันทร์ครับ ทีละคนนะครับทีละคน เดี๋ยวผู้ปกครองจะดูด้วยนะครับทีละคนครับ เดี๋ยวเด็กที่พวกนี้รับร่างเผือนครับ <laughs> ลงมา ตะกูละคน เอาหมอบเลยครับขอบแรงหมอบเลย
เรามีทุกปีนะครับงานปะปะตั้งท่านในเครือญาติ ตรงนี้ถือเป็นงานสำคัญนะครับของเราสกุลเราทุกปีทำมา22ครั้ง22ปีนะครับ หยุดจากโควิดไปประมาณ2 ปีว่าการตรงนี้ก็ถือว่าไปตามยกตามกาลเวลานะครับแต่ต่อไปนะครับเทศพิธีการแล้ว การต่อไป ปีหน้าก็เทศช่วงหน้าก็น่าจะคือก็ ดีความดีใจ สุขใจภูมิใจ ที่มาถึงป้าพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ตรงนี้ก็ ที่ผม เรียกเริ่มนะครับ ปอกตังปอกกระป้าผม มาด้วยความเต็มใจมั่งไม่เต็มใจมั่งต้องสืบสานต่อ ต้องมาการไม่ได้ เพราะทาง กรรมการทางประธานทางพี่น้องว่ามันพัทลุงอ่ะผมเป็นแกนนำเนี่ย คือ
มอบเงินนะครับให้กับเจ้าภาพโอเค เรียนเชิญลุงหน่วยด้านหน้าครับโอเคเชิญเลยครับ
พี่พ่อมีปากกาไหม
มันใช้เวลาไม่ใจนานนี่ครับนะเราได้มาพบปะพี่น้องกัน แต่ละปีแต่ละปีแต่ครับผมกายัง ตรงนั้นอยู่ยังครับนะเกี่ยวกับว่ารุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานครับนะข้อ พี่น้องสามารถที่พามารวมด้วยกันครับนะ เราว่ารุ่นผมก็ ลาลาก็ขึ้นเวทีนี้ไม่ได้เลยครับนะ ก็ข้อรองพี่น้องที่มีลูกมีหลานครับนะ เป็นลูกเป้าลูกเต้าแล้วแต่นี่ครับนะชวนกันมาครับนะเขาได้ชื่อพร่างตรงนี้ไป กลับไปตระกูลก็เราได้อยู่อีกนานไปครับนะ รอไก่นี่ก็จะไม่ลุกคอก ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งมาครับนะนี่แหละเป็นบ้านเดิมของแกครับนะแกได้ริเริ่มครับนะ ต่อไปครับนะ
เจ้ากวางคิดถึงเราคิดถึงเลยนี่
เราต้องให้
คิดถึงเลย
พาลูกพาหล้านตรงนั้นปลอดภัยทุกคนทุกฐานครับนะอย่าให้มีเข้าเรื่องก็เวทีไม่สมควรจะรับรู้ตั้งกันตั้งจิตตั้งใจครับนะแหล่ซ้ายแหล่ขวาให้ดีครับเราจะดึงมากมายครับนะ
ได้กี่คนมากี่คนเดียว อ๋อ ไม่ผมขึ้นเวทีไปแล้วเดี๋ยวเลย
ครับขอบพระคุณ ครับสวัสดี
ตึงเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ครับขอบคุณคณะจากชุมนีจากสุราษฎร์ครับขอเสียงปรบมือดังๆพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราทุกคนนะครับ
รอเลยรอเลย
ต่อไปเรียนเชิญพี่น้องชุม